ครับมติเป็นเอกฉันท์นะครับสนับสนุน นายศิริพงศ์ ลีสิริจันยานะครับเป็นนายกสมาคมนักวิทยุสมัครเล่นจังหวัดสกลนครคนต่อไปครับขอเสียงปรบมือครับ
ขอจับไมค์ต่อนะครับ ก่อนอื่นก็บอกว่าดีใจนะครับ ดีใจที่เห็นเพื่อนๆสมาชิกยังสนับสนุนในการทำงานที่ผ่านมานะครับ เริ่มต้นง่ายๆเนาะ ตั้งแต่การเป็นชมรมนักวิทย์สมัครเล่นนะครับ สองพันหนึ่งสกลนคร กระโดดเข้ามาสู่สมาคมนิติบุคคลนะครับ ตั้งแต่ปีห้าสาม นี่ก็ห้าห้าสิบสองปี นะครับในการร่วมทีมบริหารงานกับสมาคมนักวิทย์สมัครเล่นจังหวัดสกลนครนะครับ ครับ ก็ดีใจนะครับที่เพื่อนๆสมาชิกนะครับยังให้เห็นความสำคัญนะครับในการทำงานที่ผ่านมาก็ดีแล้วก็ไม่ดีก็มีอยู่นะครับในบางส่วนนะครับ ซึ่งสิ่งทั้งนี้ทั้งนั้น มันก็เป็นสิ่งให้ผลวัดผลออกมาว่าการทำงานที่ไม่ดีผมก็จะได้เอามาแก้ไขนะครับ เพื่อให้มันดีขึ้นไปในวงการนักวิทย์สมัครเล่นของเรานะครับ ก็ ใน ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปนะครับเรื่องอะไรต่างๆที่ผ่านมานะครับก็คงจะดีใจนะครับ สุดท้ายนี้ก็ผมคิดว่าก็คงจะพัฒนานะครับ ในสกลนครของเรานะครับในวงการ นักวิทย์สมัครเล่นนะครับให้ดีขึ้น หรือว่าเล็กน้อยประมาณนั้น <laughs> เท่าที่ทำได้ก็แล้วกันเนาะเอาง่ายๆนะครับพูดง่ายๆก็แล้วกันนะครับ ต้องขอขอบพระคุณนะครับเพื่อนๆสมาชิกในวันนี้นะครับ ครับใจโคโดซิโร่ไมคีโลโฮเทลนะครับนายสิริพงศ์สิริกัญญานะครับขอบคุณครับ
ครับผมขอบพระคุณครับท่านนายกคนใหม่ เอ่อ